ภรรยาหมอชลน่านร่ายยาวพูดชัดถึงสามีเรื่องลาออก จากกรณีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชลน่านลาออกกี่โมงติดเทรนด์ต่อเนื่องหลังเพื่อไทย ดึงรวมไทยสร้างชาติร่วมรัฐบาลนั้น ล่าสุดนวลสกุลบำรุงพงษ์ภรรยาของนายแพทย์ชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าวระบุไม่ยึดติดพอเพียงพร้อมคือคำตอบของ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชลน่านจะลาออกกี่โมง ชีวิตที่ไม่ติดยึดพอเพียงและมีความพร้อมการรักษาคำพูดรักษาสัจจะจึงไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องใหญ่ ถ้าเงื่อนไขที่เคยพูดเกิดขึ้นจริงคือถ้าจับมือกับพลังประชารัฐมีดีลกับลุงป้อม ผมลาออกจากหัวหน้าพรรค คำถามคำเรียกร้องให้ลาออกเป็นกระแสใหญ่โต เราไม่เคยยึดติดกับหัวโขนการรักษาสัจจะรักษาคำพูดจึงเป็นเรื่องเล็กมากสำหรับเราที่พร้อมทุกเมื่อ แต่เรื่องการรักษาไว้ซึ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่อความเป็นไปที่ยิ่งใหญ่ของบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่แล สระสำคัญจนเทียบกันไม่ได้การโหวตนายกรัฐมนตรีกับการตั้งรัฐบาลเพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปข้างหน้า ลดความขัดแย้งแบ่งพวกแบ่งฝ่ายมาในอดีตทำวิกฤตให้เป็นโอกาสหันหน้าเข้าหากันเป็นเรื่องสำคัญ การเจรจาการรวบรวมความสำเร็จสู่เป้าหมายในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติแล ประชาชนเป็นเรื่องสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่าหมอชลน่านมุ่งมั่นทำงานประสานความสำเร็จที่จะเป็นไปได้ในทางเลือกที่จำกัดของบ้านเมืองตามที่รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ บีบไว้อย่างจำใจขัดใจผู้คน แต่สื่อและกระแสผู้คนบางกลุ่มกลับปั่นวาทกรรมมุ่งมั่นกดดันเรื่องการลาออกเหมือนไม่ห่วงใยความเป็นปของค์บ้านเมืองเลยหรือรุมปั่นกระทืบรูปกระทืบใจกระทืบลามไปถึงครอบครัวพ่อแม่อย่างน่าอนาถใจ การทำเพื่อให้บ้านเมืองไปต่อกลับกลายเป็นความไม่พอใจขัดใจเพราะไม่ใช่แนวทางที่บางคนบางกลุ่มต้องการ ทำไมคนไทยเหมือนกันจะรักสามัคคีกันไม่ได้กลายเป็นการปลุกปั่นให้แตกแยกด้อยค่าผู้อื่นเป็นกระแสนิยมสังคมช่วยกันพัง พวกเราอยากให้บ้านเมืองเดินหน้าด้วยวิธีการแบบนี้จริงหรือ หมอชลน่านพร้อมลาออกจากหัวหน้าพรรคทุกเมื่อเมื่อภารกิจใหญ่สำเร็จลุล่วง การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคไม่ได้ทำให้เราสูญเสียตัวตนหรือสูญเสียสิ่งใดๆแต่เป็นความรับผิดชอบยิ่งใหญ่ที่พึงกระทำเพราะตั้งแต่แรกจนปัจจุบันหรือในอนาคต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็ยังคงเป็นคนธรรมดาเดินดินเดิมๆยศถาบรรดาศักดิ์หัวโขนที่คนดิ้นรนเรียกร้องให้เราถอดออกเพราะยังมองไม่ผ่านทะลุหัวโขนนั้นไม่ได้สำคัญ อะไรกับครอบครัวเราเลยอนาคตของบ้านเมืองสำคัญมากความสามัคคีของคนในชาติสำคัญมาก การลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องเล็กมากการอันสมควรกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ต่อบ้านเมืองเป็นเรื่องที่ควรมีสติตระหนัก เมื่องานใหญ่สำเร็จเรื่องเล็กๆอย่างการลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี่แสนสบายสบาย